วัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันกับโครงการราชาโฮมบ้านสวยใกล้ศูนย์ราชการพะเยา สำหรับใครที่อยากทราบว่าอยากได้เงินเพิ่มจากการรีเทนชั่นมีหรือเปล่าคะ วันนี้มีคำตอบกันที่นี่ อันดับแรกเลยเราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่าการรีเทนชั่นก็คือการขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารเดิมเมื่อครบสัญญาแล้วนะคะ ซึ่งทางธนาคารเขาไม่ได้ขออะไรเพิ่มเติมในเรื่องของเอกสาร แล้วก็ในเรื่องของการเช็คเครดิตบูโรต่างๆ ตรงนี้จะไม่ได้ขออะไรเพิ่มเติม แต่เขาจะดูจากอะไร ดูจากการที่เราผ่อนเป็นปกติหรือไม่กับทางธนาคาร ซึ่งถ้าสถานะเป็นปกติ คุณก็ทำการรีเทนชั่นได้ แต่ถ้าคุณอยากได้เงินส่วนต่างที่เพิ่มขึ้น เราจะต้องทำการรีไฟแนนซ์หรือว่าทำการย้ายธนาคารนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเราทำการรีไฟแนนซ์ไปธนาคารใหม่ เราก็สามารถดึงเงินที่เพิ่มขึ้นได้ โดยจะดูจากอะไร อันดับแรกเลยก็คือดูจากมูลค่าของทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นของเราได้ผ่อนเงินต้นไปส่วนหนึ่งแล้วทำให้เกิดเงินส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นจากราคาประเมิน กับยอดหนี้ที่คงเหลืออยู่ แล้วทีนี้เราก็ต้องมาดูอีกว่าความสามารถในการส่งของเราเหลือเยอะอยู่หรือไม่ ถ้าเหลือเยอะอยู่เราก็อาจจะได้เงินส่วนต่างที่เพิ่มขึ้นจากตรงนี้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือการที่ว่าเราจะได้เงินเพิ่มขึ้นจากการทำการรีไฟแนนซ์นั่นเอง แต่ถ้าทำการรีเทนชั่นก็ไม่สามารถที่จะได้เงินเพิ่มจากตรงนี้ได้ ค่ะ และโครงการของเราก็จะมีสาระดีๆ เรื่องสินเชื่อและเรื่องบ้านมาฝากสำหรับใครที่อยากทราบก็กดติดตาม แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ